แกะเงินพวงมาลัยหน้าเวทีให้พ่อแม้ได้หลักร้อย บ้านเกิด ข้าวทิพย์ ธิดาดิน 12 ปีกว่าจะดัง หนีกลับบ้านนอกไปทำนาเก็บเห็ดป่า หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับข้าวทิพย์ ธิดาดิน นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง และนักแสดงครูสลาคุณวุฒิได้แต่งเพลงให้ข้าวทิพย์ ธิดาดิน ได้แก่สาวม.ปลายยังอายฮัก และม.6 เทอมสุดท้าย เพราะตั้งชื่อในวงการให้เธอคือข้าวทิพย์ ธิดาดิน และเธอก็ยังมีผลงานในวงการบันเทิงมาถึงทุกวันนี้ นอกเหนือจากงานร้องเพลง ทางด้านข้าวทิพย์ ธิดาดิน มีผลงานละครโทรทัศน์หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นนายฮ้อยทมิฬ มงกุฎดอกหญ้า ผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ และที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้ บอดี้การ์ดหมอลำ ไม่หลอนซ่อนพ่อ ล่าสุดทางด้านข้าวทิพย์ ธิดาดิน ได้ออกมาโพสต์คลิปนั่งนับเงินที่ตนได้มาจากการขึ้นเวทีร้องเพลงคอนเสิร์ต โดยเจ้าตัวได้นั่งนับเงินทั้งหมด 2,960 บาท โดยทางด้านข้าวทิพย์ ธิดาดินนำเงินไปมอบให้กับคุณพ่อและคุณแม่คนละ 500 บาท พร้อมกับให้หลานๆ2คน คนละ 200 บาท ซึ่งทางด้านคุณพ่อคุณแม่นั้นดีใจสุดๆ ข้าวทิพย์ ธิดาดิน นักร้องลูกทุ่งสาวเสียงใส เปิดชีวิตในวงการกว่า 12 ปี เคยไร้งานไร้เงิน จนต้องหนีกลับบ้านนอกไปทำนา ก่อนจะกลับมาในวงการอีกครั้งในฐานะนักแสดงสุดปัง มาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซบโชว์ กว่าจะมาจุดนี้ในวงการบันเทิง ต้องใช้ความอดทน ขยันขันแข็ง ความพยายามถึง 12 ปี คุณพ่อคุณแม่มีอาชีพหลักทำนา อาชีพเสริมคือหมอลำ ตั้งแต่จำความได้เห็นคุณพ่อร้องหมอลำเลี้ยงเรา มันเป็นความทรงจำที่มีความสุขมากๆ มันเลยทำให้เราอยากฝึกร้องหมอลำ ตั้งแต่เด็กๆ จะร้องหมอลำตามทุ่งนา เราก็ครูพักลักจำจากคุณพ่อและจากทีวี หลังจากนั้นก็มีโอกาสไปร้องเพลงตามวงดนตรีต่างๆ ได้ร้องเพลง และทำไมถึงตัดสินใจกลับบ้าน คือช่วงนั้นเป็นรอยต่อหลายๆอย่างรุมเร้า คือสัญญาก็ใกล้หมด งานจ้างก็เริ่มน้อย เพลงก็ล่าช้า แล้วก็น้ำท่วมด้วย เป็นช่วงปี 2554 ถึง 2558 ซึ่งเงินที่เราเก็บไว้ก็ใช้ไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่มีงาน แล้วเงินก้อนอีกก้อนหนึ่ง เราก็ช่วยญาติ เพราะเขาจะขายที่เอาไปซื้อรถ เราก็เลยเอาเงินตรงนั้นไปซื้อที่เขาก่อน เผื่อเขาจะเอาไปทำอะไรก่อน ตอนก่อนกลับต่างจังหวัดก็เหลือเงินประมาณหลักหมื่น คือเราดูแลตัวเองดูแลน้องได้ ถ้าเป็นระยะสั้นๆ แต่ถ้าเป็นระยะยาวมันไม่ได้